5 บ้านพักคนชราอยู่ฟรีของรัฐบาลมีที่ไหนบ้าง คลิปนี้นะคะ เราจะมาบอกเล่าให้ได้รู้จักกันค่ะ 1. ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านธรรมปกรณ์เชียงใหม่ เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ได้ชื่อว่ามีการบริหารจัดการดี และอยู่ภายใต้การควบคุมของภาครัฐเป็นหลัก มีระบบดูแลผู้สูงอายุครบทุกรูปแบบค่ะ และยังครอบคลุมไปถึงผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง หรือว่าได้รับความรุนแรงทั้งทางร่างกายและจิตใจ 2. สถานสงเคราะห์คนชราเฉลิมราชกุมารี หลวงพ่อเปิ่นอุปถัมภ์อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีระบบดูแลผู้สูงอายุที่ดีมากค่ะ โดยนอกจากจะรับผู้สูงอายุเข้าอยู่โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้ว ยังให้บริการช่วยเหลือผู้สูงอายุในชุมชน ที่ขาดแคลนอุปกรณ์ยังชีพด้วยนะคะ 3. ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางละมุงที่จังหวัดชลบุรี เป็นอีกแห่งที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จุดเด่นนะคะ อยู่ที่สถานที่กว้างขวาง การเดินทางสะดวกแถมบรรยากาศก็เงียบสงบที่บ้านพักก็สะอาดนะคะ เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุทุกรูปแบบค่ะ ทั้งภาวะพึ่งพิง ภาวะติดเตียง หรือผู้สูงอายุปกติทั่วไป 4. สถานสงเคราะห์คนชราบ้านธรรมปกรณ์โพกลาง อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เป็นบ้านพักคนชราที่ส่งเสริมการพึ่งพาตนเองมากที่สุด จุดเด่นของที่นี่ค่ะ นอกจากเข้าพักได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย คือเปิดให้สมัครและติดต่อได้โดยตรง จัดเป็นบ้านพักคนชราที่หากใครมีสภาวะเศรษฐกิจในครัวเรือนที่ไม่ดี หรือไม่อยากเป็นภาระลูกหลานก็สามารถมาพักได้ค่ะ 5. ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านภูเก็ต อยู่ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ สภาพบ้านพักแห่งนี้นะคะ มีรูปแบบคล้ายๆ โรงเรียนเด็กอนุบาล มีสีสันสวยงาม ดูแล้วรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสนุกสนานในตัว แถมมีกิจกรรมนันทนาการสำหรับผู้สูงอายุมากมายเลยค่ะ ทั้งหมดนี้คือ 5 บ้านพักคนชราของรัฐ ที่อยู่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ผู้สนใจจะต้องศึกษาเงื่อนไขของแต่ละแห่งให้ดีค่ะ เนื่องจากผู้สูงอายุที่ไม่มีงบเพียงพอในการเลี้ยงตนเองในปัจจุบันมีจำนวนเยอะมากนะคะ โดยมากจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ไร้ที่พึ่ง ดังนั้นจะต้องสอบถามก่อนสมัครทุกครั้ง ว่ามีคุณสมบัติตรงกับเงื่อนไขของแต่ละแห่งหรือไม่ ที่สำคัญค่ะ จะสมัครได้ก็ต่อเมื่ออายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ